ว่าสถานการณ์นะคะไข้เลือดออกที่ภาคอีสานตอนล่างอย่างน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ
เกาะติดพื้นที่กับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ 5 ก็ได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะภายหลังพบผู้ป่วยแล้วกว่า 5,000 ราย และมีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ราย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ นายแพทย์ธีรวัฒน์วลัยเสถียรผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ 5 นครราชสีมาเปิดเผยว่าพบผู้ป่วยป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกในพื้นที่รับผิดชอบนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์จากสถิติผู้ป่วย 1 มกราคม ถึง 22 สิงหาคม 2558 พบผู้ป่วยป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกกว่า 5,000 ราย มีผู้เสียชีวิต 3 ราย โดยพบว่าจังหวัดนครราชสีมา มีผู้ป่วยถึง 2,474 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย รองลงมาได้แก่จังหวัดชัยภูมิ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่พบอายุอยู่ในกลุ่ม 15-24 ปี โดยอาการของผู้ป่วยจะมีไข้สูง หลังถูกยุงมีเชื้อกัดประมาณ 5-8 วัน จากนั้นจะเริ่มซึมลง ตัวเย็น ชีพจรเต้นเบา หากรักษาไม่ทันอาจเสียชีวิตได้ และขอให้ประชาชนทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย คว่ำภาชนะที่มีน้ำขัง และควรมีฝาปิดภาชนะกักเก็บน้ำให้มิดชิด หมั่นทายากันยุงทุกครั้งเพื่อป้องกันยุงกัด หากสงสัยว่าป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ให้รีบไปพบแพทย์ทันที ด้านนายกมล เรืองสุขศรีวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ได้ระดมเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นหมอกควันตามชุมชนและสถานศึกษา สวนสาธารณะ และจุดเสี่ยงที่พบผู้ป่วยไข้เลือดออกระบาด พร้อมกันนี้ยังได้จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับอสม.ออกรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายตามบ้านเรือนในเชิงรุก โดยการหยอดทรายอะเบตและคว่ำภาชนะที่มีน้ำขัง พร้อมให้ความรู้วิธีกำจัดลูกน้ำยุงลาย เพื่อตัดวงจรการระบาดของโรคไข้เลือดออกที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ และนายแพทย์สลายุทธ อุตมังคพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าพบผู้ป่วยรับประทานเห็ดเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบ 7 จังหวัดจำนวน 235 ราย เสียชีวิตแล้ว 8 ราย โดยผู้ป่วยมากที่สุดที่จังหวัดอุบลราชธานี 154 ราย เสียชีวิต 4 ราย และจังหวัดยโสธรอีก 4 ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ สำหรับเห็ดที่เป็นพิษได้แก่ เห็ดระโงกหิน เห็ดไข่ห่าน เห็ดไข่เหลือง จะมีพิษมากในระยะดอกตูม และไม่ควรเก็บเห็ดที่ขึ้นใกล้สวนยางพารา เพราะเห็ดจะดูดซับสารพิษต่างๆไว้จำนวนมาก และห้ามรับประทานเห็ดดิบๆโดยเด็ดขาด หากรับประทานเข้าไปจะมีอาการคลื่นไส้ ถ่ายเหลว ปวดท้อง มักจะเกิดขึ้นหลังรับประทาน และวิธีช่วยบรรเทาอาการพิษ ต้องให้ผู้ป่วยอาเจียนเห็ดออกมาให้มากที่สุด แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลใกล้บ้าน พร้อมนำเห็ดที่รับประทานไปให้แพทย์ เพื่อให้การรักษาได้ถูกต้องกับชนิดของเห็ดถ้าเป็นไปได้ ค่ะโรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้นะคะรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวนครราชสีมาช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมนทิรานะคะ ก็อย่างที่บอกวิธีกำจัดป้องกันโรคไข้เลือดออกดีที่สุดก็คือกำจัดลูกน้ำอย่างต่อเนื่องทุกๆ
ค่ะ
7 วัน เพื่อไม่ให้ลูกน้ำกลายเป็นยุงเขาบอกเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด
ดีที่สุดโดยเฉพาะภาชนะที่มีน้ำขังอยู่ให้คว่ำให้หมดนะคะ
ใช่ ลงใต้กันบ้างนะคะกับเรื่อง